นายชนุชตราหวานไม่หยุดหลังเปิดตัวแฟนหนุ่มลงโซเชียลลงภาพสลับกันจุ๊บแก้ม โสดแล้วแซบหนักกว่าเดิมไม่มีแผ่วเลยจ้าสำหรับนักแสดงสาวนายชนุชตราสุขสันต์อดีตภรรยาของนักแสดงหนุ่มเคลลี่ธนภัทรที่ตอนนี้ move on เดินหน้าเป็นสาวโสดสวยแซบขยันทำให้หนุ่มๆใจละลายโดยเฉพาะภาพความแซบในชุดว่ายน้ำที่เจ้าตัวมักจะโพสต์อยู่เรื่อยๆนายชนุชตราเผยความแซบอีกครั้งหลังไปพักผ่อนชิลๆที่ทะเลพัทยางานนี้เจ้าตัวหยิบชุดว่ายน้ำแบรนด์ดังมาใส่อวดความแซบมาพร้อมท่าโพสสวยๆส่วนแคปชั่นก็ไม่รู้หยอดหวานอ้อนใครหรือเปล่า เธออาจจะเป็นคนคนหนึ่งบนโลกแต่รู้ไหมเธอคือโลกทั้งใบของเราทำเอาแฟนๆเขินไปตามๆกันเมื่อความหวานของสาวนายชนุชตราสุขสันต์หลังจากเปิดตัวแฟนหนุ่มลงโซเชียลพร้อมแคปชั่น I love you to the moon and back in turn Baby Chan ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ยังคงหวานกันไม่หยุดล่าสุดควงคู่ออกเดทแถมลงรูปคู่ที่แฟนหนุ่มมาโอบเอวโชว์ผ่านโซเชียลทำเอาแฟนๆยิ้มตามรอบนี้มาพร้อมกับแคปชั่นที่ทำให้รู้ว่าทั้งคู่นั่นรักกันมาก I love you means that I will love you and stand by you even the worst of time baby Chan ไม่ว่าจะเพื่อนฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็พากันมาแซวไม่หยุดในใต้คอมเมนต์ก็น่าแซวจริงๆเพราะหลังจากเปิดตัวก็พากันหวานไม่หยุดทั้งสลับกันจุ๊บแก้มและข้อความที่หวานไม่แพ้กัน เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews